สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel กันนะครับ เรามาถึงหัวข้ออื่นกันบ้างนะครับ กับคอนเทนต์ RTA วันนี้นะครับแคทจะมา recommend meta ตัวเปิดในเกมโหมด RTA กันก่อนนะครับ สาย PVP นั่นเองว่าสรุปกันว่าเฮ้ยตัวไหนปังปังเพราะอะไรใช้ในเคสไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผม โดยจะมาสรุปทั้งหมด เจ็ด ตัวนั่นเอง แล้วก็มีทั้ง เอส อาร์ และ เอส อาร์ ด้วยนะ เดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยไม่มี recommend ตัว เอส อาร์ อะไรง่ายๆบ้างเลยเหรอ เขาบอกเลยว่ามี เอส อาร์ ตัวโหดหลายตัวเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ แล้วก็มาเริ่มรับชมกันได้เลย ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UgPhone นะคะ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตอ่าไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UgPhone นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ขอพูดนิดนึงเนื่องจากเราไม่ได้เกริ่นถึงเรื่องหัวข้อ RTA หรือแบบเออ Submit Arena ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดนะ มันสู้กับคนอะแล้วแบบอนิมัสในเกมนี้ก็หลากหลายมาก แล้วก็เอามาเล่นในทุกตัว บางคนก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรยังไง มันมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แล้วมันก็จะมีอะไรที่เด่นๆอยู่ไม่กี่ตัว ซึ่งอย่างที่บอกไปแคทจะมา recommend ตัวเปิดเกมแหลมๆแน่นอน แล้วก็คลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวอื่นกันต่อนะครับ แต่ขอพูดนิดนึงว่าเฮ้ยตัวเปิดเกมสำคัญยังไง คือ ตัวเปิดเกมเนี่ยมันสามารถคุมเกมช่วงต้นได้เลยนะทุกคน เออ แล้วบางคนแบบจบเกมไวนี่ พอตัวเปิดได้เลยนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามันมีตัวอะไรกันบ้าง ทั้งเจ็ดตัว เดี๋ยวเริ่มกันก่อนที่ตัวแรกเลย ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ RTA เนี่ย อันแรกเลยนะคะคาดว่าเป็นอะไรที่สำคัญโคตรก็คือ การที่อนิมัสของเราเนี่ยจะต้องมี speed ไวนะคะ แล้วออกมันตัวแรกๆเนาะ เพราะงั้นแน่นอนเราจะต้องใส่เซต speed และก็มีทำพวก option รอให้เป็น speed เยอะๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ balance เดี๋ยวเรามาพูดก่อน คือเราออกไวแน่นอน ได้ skill ก่อนได้อะไรก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่รู้ตัวว่า speed ยังไม่พอ อยากให้ไปฟาร์มเซต speed ก่อนเลยนะคะ ก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียงตามโอเคทำอนิมัตตามที่แคทจะแนะนำต่อไปนี้ครับผมอนิมัตตัวแรกที่อยากแนะนำนะคะกับน้องมิโอนะคะ ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ท่าแสงนะ คือตัวนี้มันจะเป็นตัวเปิดที่ยอดฮิตเนาะช่วงนี้ที่เขานิยมกัน คือน้องมิโอเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกไวกว่าตัวอื่นมากนะคะ เพราะว่ามันมี speed พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นอันดับสาม เพราะว่า speed หนึ่งสองเจ็ด ก็คือน้องลิลลี่นะ แล้วก็ speed หนึ่งสองแปด ก็คือน้องคอนนะ อันนี้ อ่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นด้วย สามตัวนี้ อ่ะ ส่วน skill ของมิโอทั้งสอง skill นะ skill active ก็จะมีทั้งแช่แข็งศัตรูทั้งทีม แล้วก็ขโมยเกจ turn ฝั่งตรงข้ามทั้งทีมด้วย บอกเลยว่ามิโอเปิดก่อนนะคะ ฝั่งนู้นนี่พิการได้เลยทุกคนเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยจุดนี้ ต่อมาเลยนะคะสกิมิโอ เอส เอส อาร์ ธาตุน้ำ ตัวนี้อาจจะไม่เคยเห็นแคทพูดถึงมาก่อนเลยในคลิปที่ผ่านมา เพราะมันเป็นคลิป พี วี อี ทุกคนปะวะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าใน พี วี พี เขาใช้กันบ่อยนะ แล้วติดอันดับด้วย บอกเลยว่าตัวเนี้ย คือมันมี base speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็ถือว่า สูงในระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยกันอยู่ ที่เก่งคือ skill ที่สองนี่แหละ คือมันเป็น skill เปิดโหดอยู่นะทุกคน ก็คือมันจะทำให้ดึงเกจของอนิมัตหนึ่งตัวในทีมของเราขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือไอเนี่ยน้องสกิมิยะคือ เอ้ยน้องน้องซึกิโยมิ เออ มันได้ออก turn ก่อน มันก็ทำให้เพื่อนในทีมที่แบบพวก speed เต่าๆอะไรเงี้ย ดึงเข้ามาทำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำเกมช่วงแรกได้เลยเว้ย ดึงเกจไม่พอแล้วมันก็ buff speed เพิ่มโจมตีทั้งทีมเลยทุกคน เป็นอะไรที่แบบแจ่มมาก แน่นอนถ้าเกิดมันดึงเกจพวกตัว DPS ขึ้นมาบอกเลยว่าฝั่งโน้นเนี่ยอันตรายนะครับ ตัวที่สามนะคะกับน้องคอตัวนี้เป็น เอส อาร์ เอส เอส อาร์ อ่ะธาตุลมนะคะ และตัวนี้ก็เป็นตัวที่ base speed สูงสุดในเกมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่ได้พูดไปเนาะ และ skill เปิดมีทั้งสอง skill ใช้ได้แยกกันสองสถานการณ์เลยนะ อ่ะ สำหรับ skill ที่หนึ่งก่อนเลย skill นี้ skill ขโมยเกจศัตรูคือ skill นี้นะจะเอาไว้ใช้ตอนที่มีตัวแทรก turn คือถ้าศัตรูเขาออกก่อน DPS ฝั่งเราอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าฝั่งเราสามารถ ออก turn ก่อนศัตรูทุกตัวก็จะใช้ skill สองแทนไปนะคะ skill สองมันจะสามารถลดพลังป้องกันศัตรูได้แล้วก็ลด speed ศัตรูอีกนะ พอลดก่อนศัตรูปุ๊บตามด้วย DPS บอกเลยว่า แน่นอนได้เปรียบศัตรูตายทั้งแผงก็เป็นไปได้
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และในไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก หนึ่งแพ็ค และยังแถม Richman Coin อีกไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีอีกที่ Richman Shop เท่านั้นนะคะ
ต่อมาตัวที่สี่นะครับน้องลิลลี่ เอส เอส อาร์ ธาตุมืดตัวนี้ ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเอาน้องมาร่วมอยู่ใน list ได้ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าสรุปเอามาดีกว่าเพราะว่าน้องเป็นหนึ่งในตัวเปิดที่ดีมากๆ ตัวน้องลิลลี่เนี่ยมันมีอยู่สอง skill หลัก อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว skill แรกเอาไว้เล่นเกจร่วมทีมเพื่อนร่วมทีม แต่ว่ามันเพิ่มแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์เอ๊ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเข้า turn น้องลิลลี่อะไรอย่างงี้เนาะใช่ปะส่วนอีก skill skill delay cooldown skill ศัตรู แล้วก็มี reset skill ให้กับตัวอนิมัส ที่ buff Twin Tick อยู่อะไรเงี้ยเคย skill เพิ่มเกจของลิลลี่เนี่ย อาจจะต้องระวังการใช้นิดนึงนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าการดึงเกจด้วย skill นี้มันจะดึงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นถ้าเกิดเราดึงตัวที่จะช้าอย่างพวก DPS อะไรเงี้ย มันก็อาจจะโดนตัว speed จัดๆของทางศัตรูแซงอยู่ดี ถูกปะงั้นเราก็เลยต้องมาคำนวณเรื่อง speed ก่อน ส่วนถ้า reset skill อ่ะ มันก็เป็นเคสแบบตัวฝั่งเรา speed ช้ากว่าฝั่งศัตรูมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าลิลลี่ได้ออกก่อนก็เลยสามารถใช้ skill นี้เปิดได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะหาว่าไม่มีการ recommend ตัว เอส อาร์ ใช้ไม่ได้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรก เอส อาร์ เป็นไอคาซึโยะตัวนี้นะคือตัวนี้ถ้าลมบอกเลยว่าเก่งมากนะทุกคนถึงแม้จะเป็น เอส อาร์ speed ก็ร้อยยี่สิบสี่เลยนะ ถูกปะเฮ้ย แบบนี้ต้องหาแล้วไหมอะ skill น้องเนี่ยอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะ ก็คือ skill หลับ แล้วก็เป็นหลับกลุ่มนะ เออ ยกทีมไปเลย เพราะงั้นตัวคาซึโยะเนี่ย ก็เลยเป็นตัวที่ตัดจังหวะทีมฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆทุกคน ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้พลิกสถานการณ์อะไรต่างๆ ลองลองดู ต่อมานะครับ จะเป็นมาเวล ตัวนี้ก็ เอส อาร์ ธาตุแสงนะ ตัวนี้บอกเลยเป็นอีกตัวที่ดีมากเหมือนกัน ใช้ได้ทั้ง พี วี อี พี วี พี หมดเลยนะทุกคนไม่ใช่แค่แบบเออ พี วี พี ที่แคลแนะนำตอนนี้นะ บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเก่งอยู่ที่ skill สอง แน่นอนคือทำหน้าที่หลายอย่าง ตั้งแต่แบบดึงเกจศัตรูทั้งหมดลงทำให้ speed ช้าลง ต้านทางลดลง หรือถ้าศัตรูโดน skill นี้ตอนเริ่มเกมคือแบบศัตรูนี่บอกเลยว่าเริ่มทีหลังเราแน่ๆคือแบบโหดมากๆเว้ยตัวนี้ทั้งที่เป็น เอส อาร์ คิดดูดิ เออ ส่วนอีก skill ของมาเวลก็คือการใบ้ อันนี้ก็มีประโยชน์อีกนะทุกคน แต่ว่าตัวมาเวลเนี่ย ถ้าหวังจะเปิด turn แรกสุดเนี่ยมันยากนะ เพราะว่า base speed มันอยู่ที่ ร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะ แต่ถ้าเกิดปั้น speed สูงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นตัวที่โหดมากทุกคนน่าคิดเหมือนกันนะ มาครับ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้ว เป็นการสรุปเดี๋ยวเยอะเกิน สุดท้ายนะ ก็เป็น เอส อาร์ ธาตุน้ำก็คือคาเคนนั่นเอง ตัวนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหรือแบบ อะไรยังไงนะ แต่ว่า ใน อาร์ ที เอ พี วี พี อะไรเงี้ย เจอบ่อยนะ คาเคนเนี่ยมันมีสอง skill ปวดเลยนะทุกคน มันก็เป็นทำให้คนแบบใช้ใน พี วี พี เยอะ skill หนึ่งเนี่ยมันจะแช่แข็งศัตรูด้วยหนึ่งตัว ส่วน skill สองมันแช่ศัตรูได้ทั้งทีมเนาะ ทีมแช่นั่นเอง แต่มันมีความยากอยู่ที่ base speed มันน้อยมากเว้ย คือ base speed มันแค่ร้อยสิบเก้า เพราะงั้นตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เราจะต้องปั้น speed เยอะๆก่อนถึงจะเอามาใช้นะ แล้วก็น่ากลัวมากถ้าเกิดเราทำได้อะสำหรับทั้งหมดนี้นะจะเป็นตัวเปิดที่แคทอยากจะแนะนำสำหรับการไปใช้ใน RTA นะ แน่นอนว่าตำแหน่งตัวเปิดคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากอย่างที่พูดไปหลายรอบ คืออย่างน้อยๆในแมตช์หนึ่งคือเราควรจะต้องใช้สักหนึ่งถึงสองตัวอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่านั่นแหละมันสำคัญ ถ้างั้นใครอยากเก่ง พี วี พี นะครับ ก็อย่าลืมปั้นเก็บไว้ด้วยนะ สามสี่ ตัวอะไรเงี้ยมันเป็นทางเลือกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ต้องเผื่อศัตรูพลิกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เผื่อไว้สำรอง ถ้ามีแค่นี้เขาพลิกไปหมดแล้วเราก็ไม่มีใช้นะครับ เอ้ย และอีกอย่างที่สำคัญมาก ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับ ฝากกดให้แคทหน่อยละกัน ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาต่อนะคะอื่นๆในโหมด RTA ละกัน ก็ฝากติดตามกันได้นะคะ หรือคอมเมนต์ได้เลย มีอะไรก็มามอยกันได้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน